โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเคลียร์อีเวนต์แจกตำนานนะฮะของ mobile ละกันนะครับผม อีเวนต์แจกตำนานนะฮะ มันมีสอง challenge นะ สอง challenge อันแรกก็คือแจกบอลดำ อันนี้เล่นไปแล้วเมื่อกี้เลย เล่นไปแล้วนะ ก็ค่อนข้างยากอยู่นะฮะแล้วนี้ แต่ก็ quest หลักก็คือยิงให้ได้หนึ่งลูกสำหรับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับผม นะสำหรับตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือแจกบอลดำแล้วก็ challenge ที่สองแจกตำนานนะฮะมา มาลุยเลยดีกว่า นะฮะแจกตำนานหนึ่งใบพร้อมเปิดวันนี้ พร้อมเปิดนะฮะ มาเจอเนเธอร์แลนด์นะครับผมไป เจอเนเธอร์แลนด์ว่ะเจอเนเธอร์แลนด์ว่ะ ขอสองลูกนะครับผมนะต้องยิงสองลูกเพื่อชนะค่าสปิริตทีมต่างกันอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าบอทเนี่ยมันเล่นเป็นระบบมันโหดอยู่แล้วจริงๆนะโดยเฉพาะห้าดาวมันโหดอยู่แล้ว โอ้โหฮาแลนด์ไม่ฟิตเหรอโรนโดก็ได้ปะ อูตัววะอูไม่ฟิตหลายคนเลยนะครับผม เชียร์แล้วไง แบบนี้แล้วกันนะ ไปฝั่งนี้โดอยู่ฝั่งนี้ โอเคสวยไปครับผม นะฮะต้องการสองลูกเพื่อขวานเพื่อผ่านไม่ขวานเพื่อผ่านภารกิจนะฮะสองลูกถามว่ายากไหมถ้าบอทระดับยากแบบแบบห้าดาวหกดาวมันก็ยากอยู่นะ
Lovely, lovely day.
นะมันก็ยากอยู่นะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
นะ แต่มันให้โอกาสเราเล่น แค่นัดเดียว ต้องยิงให้ได้สอง ลูกนะครับผม
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ยากอยู่นะ นะยากอยู่นะ ก็ภาพสวยขึ้นนะเพราะ ว่าไปปรับมา
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
ปรับภาพ สุดมา นะ มาไฮโด โดวนก่อน พลิกเข้าในโอ้โหโดนเบียดกระเด็น
Seen those outside the ground in the hour or two leading up to it.
โดนโดนเบียดกระเด็นเลย ว่ะ นะ
It has been bumper to bumper.
ใครอ่ะ โอ้เบียดโดกระเด็นเลย
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
นะ เดี๋ยวไปครับผม กลับมาไปดุม เดี๋ยวไป
And uh, these supporters who uh, were queuing round the corner for their tickets as soon as we knew
นะฮะไปเบิกไว โอ้โหเล่นกันดี จังวะ ดูดิมันชิ่งบอลเล่นบอลโอ้ โห
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
โคตร อะ โคตร ดีอะ เป้ รอดูเลย
And begin it will
รอดูเลยดูรอเลย
any second now.
รอแล้วก็แทงมา แล้วก็แทงไปกวาดิโอล่าเป๊ป
And we have in front of us this
เป๊ปมัน ต้องยิงเองว่ะจังหวะอย่างนี้เรียบร้อย
ball. Has a hit!
เป็นกองกลางยิงว่ะ นะเป็นกลางรับ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the pattern we've just seen.
ขึ้นมายิงว่ะนะเป๊ปกวาดิโอล่าครับผมมา เร็วฮะ ได้ ประตูค่อนข้างเร็ว
Have a habit of making their presence felt.
ในเกม
And here we are, early stages.
นี้ นะครับผม เกมแรกที่ผมเล่นเนี่ย ไอเกมหนึ่งประตูเนี่ย
Struck one, he looks hungry for more.
โอ้โห ยากนะ มาช่วงท้ายเกมกว่าจะ
And that really is so, so impressive.
ผ่านไอภารกิจไออันแรกอ่ะอันนี้ภารกิจที่ สอง
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
ก็ถือว่าได้เร็วนะ ฮะ มาเป็นกองกลางยิงนะ
It's the ideal combination of pace and control.
มาสิมาสิ เดยองครับผม
Deadlock broken.
มาเดลิก
It's one nil.
ยกไปลูกกาอากาศอย่าง
Still a fragile lead, though.
นี้ค่อนข้างได้ เปรียบ
They can't afford to sit on this.
นะ บอทไม่ชอบกาอากาศ จริงบอทไม่ชอบลูกกาอากาศนะผมเห็นบอทเล่นเมื่อไหร่ไม่เสียตลอดบอทมันเปิดมาเราเรากินเอาโดหลุดยิงโอ้โหมาเร็วนะครับผมนะเรียบร้อยสองลูกแล้วผ่าน
It's Cristiano Ronaldo.
quest
And they're at it again in double quick time.
ผ่าน quest อย่างสบายสบาย นะฮะ ในเกมนี้ เรียบร้อยดีนะครับผมไม่ต้องห่วง
That. That's how you play on the counter.
ผ่านแล้วฮะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ผ่านแล้ว นะ ส่งลูกเรียบร้อยในเวลาแค่
That was a stunning, stunning breakaway.
แปดสิบแปด นาทีเท่านั้น ถือว่าเร็วอยู่นะนะฮะ เจอเนเธอร์แลนด์ว่ะ
Well, that has changed the dynamic somewhat.
เฮ้ย เฮ้ย มาดี มาดี
No doubt as to who has the momentum here now.
เกมนี้ผ่านแล้วเว้ย
The only doubt
นัดเดียวเท่านั้นรู้ เรื่อง
is how many is coming.
นะฮะมา แต่มันต่อบอลกันดีมากอะคือมันเล่นเป็นระบบอะนะฮะมันเล่นกันเป็นระบบมากบอท
Weghorst
เนี่ย
plays it out to the flank.
มันจะไม่เหมือนคนนะนี่แต่บอทก็เสียบอลง่ายนะครับผม มาโดยทีเข้าในเลี้ยงไป
And it's Cristiano Ronaldo.
แล้วก็ไทยไปแล้วผมนี่มาจูเนียร์ฮะ
He's got options out wide.
นี่มา มุมอย่างนี้มุมอย่างนี้มุมอย่างนี้ไม่ไหววนวนมาให้เดวี่
Neymar.
มาอินเนสตา
Davis.
ฝั่งนี้บีเมสซี่ปั่นโอ้โห
It's on a goes for goal!
โกเซฟนะฮะโกค่อนข้างเซฟเลย
Oh, denied brilliantly!
ในเกมนี้
Messi is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
นะฮะมา เปิดมุมครับผม เปิดมุม
A lovely little footballing moment.
โดยลีโอเน ลเมสซี่โค้งๆเข้าไป โค้งโค้งเป็นเอ็มบัปเป้โอ้โหจับสบายในลูกนี้นะฮะ มา เปิดไป ไม่ไกวขึ้นโมง ยังได้อยู่ผมเมสซี่ฮะ เมสซี่เนย์มาร์จูเนียร์ มาฝั่งนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่า
Neymar.
ขึ้นหน้าไปเลยเอ็มบัปเป้
Guardiola goes looking.
ไปมาให้โด โดวอนพลิก
Now it's Cristiano Ronaldo.
พลิก แล้วก็ยิงเฮ้ยยิงมันว่ะ
It's Cristiano Ronaldo!
นะยิงมันว่ะโดว่ะ
Oh, that was no routine save.
โดโดโด ยิงมันว่ะ นะยิงอย่างเดียว
Cristiano Ronaldo sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มา เล่นสูตรป่ะ วะ ขอ สูตรก่อน ขอเล่นสูตรก่อน มาให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาเมสซี่เลี้ยง
Guardiola,
มา
and here's Messi.
เลี้ยงมาเท้าขวาเท้าขวาปั่นดูซิ
Goes for goal!
โอ้โหเข้าว่ะ ปั่นเท้าขวาเข้าว่ะ
And already they're looking to run away with it.
นะฮะ โอ้โหอย่างเจ๋ว ปั่นเท้าขวาเข้า ว่ะ
Even some of the opposing fans are clapping that.
นะตาม สูตรว่ะ
You just have to appreciate it.
ตามสูตรเลย นะโค้งๆเสียบมุม
You know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
สาม ศูนย์
He chose placement instead and delivered a peach.
นะฮะ เฮ้ย สามศูนย์ว่ะ ยังไม่จบครึ่งแรกเลยนะไปเป็นสามศูนย์แล้ว มาลุยกันต่อ
Three without reply. This is becoming a stroll.
ไวนาดุม นะฮะ ไวนาดุม ดุมฟรี นะฮะสามศูนย์ว่ะแป๊บเดียว นะฮะแป๊บเดียวจังหวะมันได้ไงจังหวะมันได้จังหวะปั่นจังหวะยิงนะฮะ
Memphis Depay.
มาที่ฟันได้มัตซี่
Pavard cuts it out.
ขึ้นเกมพร้อม ขึ้นหน้ามา
Iniesta.
มัตซี่วิ่งแล้ว ฝากดูก่อนแล้วกันโดยยกไปโอ้โหยังติดอยู่
It's Cristiano Ronaldo.
นะฮะ
Ronaldo showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
เดี๋ยวไป เดี๋ยว ไปมันอยู่บาซ่าแล้ว บาซ่าบาซ่าเมสซี่ก็น่าจะไม่พลาดมั้งน่าจะต่อสัญญา นะไม่น่าออกจากทีมหรอก
Duron plays it long.
ไม่น่าออก ออกนี่ก็ก็ถ้าออกเนี่ยโอ้โห
It's half-time.
มันจะ สั่นสะเทือน
Well, there's plenty that can be said about the last forty-five minutes, but one thing that cannot be said is that it's dull.
วงการฟุตบอลเลย ถ้าออกแบบ ไปอยู่ทีมอื่นจริงๆ อะนะ นะ แต่ตอนนี้มันมันเป็น
Yes,
free agent อยู่ไง
to excitement.
มันเป็น free agent อยู่นะยัง ไงมันก็ต่อ
This looks
สัญญานะครับผม
well and truly sewn up already, Peter, but please
เมสซี่ นะฮะถ้าออกเดี๋ยวโห
feel free to forget what I've just said
มันจะสุดยอดมากจริงๆหาประสบการณ์ใหม่ไปอยู่พรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ย
if there's a spectacular turnaround. Really has been an astonishing game, peppered with goals.
เอ้าเกือบดัก ได้นะ นะ
You cannot help feeling that the second half will supply more.
ดูก็ไปแล้วแต่โดย้ายทีม ก็ก็เยอะเลยนะสปอร์ติ้งแมนยู
And we're already back underway here.
ไปกี่ทีมว่าโดวะ สี่ทีมนะฮะเริ่มจากสปอร์ติ้งลิสบอน
Jerome.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดแล้วก็ยูเวนตุสทีมต่อไปก็อาจจะเป็นเปเชก็ได้นะ เปเชมันชอบนะครับผมพวกแบบนักเตะที่แบบของฟรีอะไรอย่างเงี้ยเลยราคาไม่แรงอ่ะ
Weghorst.
นะฮะเหมือนรามอสอย่างเงี้ยก็เปเชไปแล้วเรียบร้อย
Memphis Depay. It's one!
โดก็ไม่แน่นะเผื่ออยากเล่นให้เปเชอะไร
He'll certainly have to tip his hat to the keeper here because that was a magnificent save.
อย่างเงี้ยไปทุกลีกเลย นะผมอังกฤษสเปนนะฮะอังกฤษสเปนแล้วก็อะไรอีกวะ
And here's Cristiano Ronaldo.
อิตาลีนะครับผมฝรั่งเศสอะไรเงี้ยอาจจะไปก็ได้นะโอ้โหติดเซฟเหลือฝรั่งเศสกับเยอรมันนะโรนลโดนะก็ไปไม่ได้หมดอ่ะ
Cristiano Ronaldo. Hey!
<laughs> คว้าแชมป์ห้าลีกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็น่าสนนะโดคว้าแชมป์ห้าลีกใหญ่ตอนนี้ได้มาสามลีกใหญ่แล้วนะพรีเมียร์ลีกนะครับผมพรีเมียร์ลีกสเปนนะลาลิกาสเปนแล้วก็อิตาลีนะฮะมา
De Ligt.
มาเตยองฮะ
Weghorst.
ฝั่งนี้เวนาดุม
Wijnaldum.
เฮ้ยมันขึ้นเกมดีจังวะมันต่อบอลยือหาหาบอลไม่เจอเลยเนี่ย
Got the ball into his feet.
ตอนเนี้ย นี่ไงหาบอลไม่เจอได้แล้ว นี่ไง
Van Dijk.
อุ้ยโดนดักอีกนะฮะ
Wijnaldum.
เฮ้ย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 
Chance! Has a
โอ้ยเสียบโอ้โหโดนยิงว่ะทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผมโดนยิงได้เหมือนกันนะดูดิ ชนเสา
So alert to the possibilities there.
คนซ้ำ
Great stuff. Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
ทำเป็นเล่นไป มัวแต่พูดนะ ผม
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
ไม่ได้โฟกัส เกมมาโดนยิงแต่ไม่เป็นไรครับผม ยังไง quest ก็ต้อง ผ่านอยู่แล้วเพราะว่า มันต้องการให้เรายิงแค่สองลูกจะแพ้จะชนะขอแค่สองลูกก็ถือว่าผ่านนะฮะเอ็มบัปเป้
It's fantastic. So is this the start of a comeback?
ฝาก ไปให้โดโดรถวนโอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> วนไม่ใช่รถ
Ball's come loose and the chase is on.
เมสซี่ วนมาฝากฝั่งนี้
And it's Guardiola.
มาเมสซี่ที กระชักเข้าใน ได้ไหมบัง
Messi brings the ball forward.
แต่ยังได้อยู่นะ
Ball's loose, who's getting there?
ในเมสซี่ เวอร์ชันนี้ค่อนข้างดีเวอร์ชันที่ซื้อเอาอะในตัวหนึ่งร้อยสองที่ซื้อเอาในในนั้นอะตอนแรกๆอะนะค่อนข้างดีนะ
Guardiola.
เวอร์ชันนี้โกงก็ว่าได้โอ้โหเอ็มบัปเป้ส่งบอลไม่ดีนะฮะเสียบอลบ่อยเอ็มบัปเป้มาฮะ
Weghorst.
ตอนนี้อยู่ที่สาม
And it's been taken straight back.
สอง จะยิงเพิ่มได้หรือเปล่า
Mbappe.
เอ็มบัปเป้วิ่งแล้วหลุดไปแล้วมุมอย่างนี้ขอเสา
And here's Cristiano Ronaldo.
แรกเรียบฮะ
Now can he... And the finish!
เฮ้ยกูถาม จริง
That could have won it.
มันไม่เข้าได้ยังไงอะ
Is fully aware of how important that could have been, probably
นะฮะ เฮ้ย มุมมันได้มันสูงไปเหรอ
game, set and match.
โอ้โหไม่เข้านะฮะไม่ตรงกรอบโอ้โหลูกอย่างนี้พลาดยากนะนะฮะเฮ้ยเอ็มบัปเป้มันเริ่มตกแล้วว่ะมันเริ่มตกแล้วว่ะ ยิงเริ่มจะไม่ค่อยคมเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนแม่ง
To the last five minutes.
ทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮะ อ่ะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบยังไม่พีคนะไม่ค่อยฟิตอะไรอย่างเงี้ย
De Ligt.
โอเคมันต่อบอลแล้วบอทมันต่อบอลเลยฮะมันถ่วงเวลาแล้ว นี่ไงต่อบอลอย่างเดียวหาบอล ไม่เจอทีเนี้ย
Stefan de Vrij.
มา นั่นไงต่อบอลแล้วฮะไม่มีโอกาสได้ยิงอีกแล้ว มันเล่นอย่างงี้ <laughs> บอทก็คล้ายๆคนนะแบบต่อบอลกันแบบเฮ้ย
Has been intercepted, and that will come to nothing.
ถ้าไม่ติดว่าบอท ด่าไปแล้ว น่าจะเปิดไมค์ด่ากันได้นะโอเค
And that's been won straight back.
นะ เปสเนี่ยน่าจะกดเปิดไมค์แล้วก็
And his time is up,
นู่นนี่นั่นคุยกัน ได้อะ
and there goes the whistle.
น่าจะมัน
So they have their win,
น่าจะมันด่ากันกระจุยกระจาย
they have all the answers to whatever Place threw at them.
นะโอเคเรียบร้อยนะ ครับผมเมื่อกี้เป็น คริสเตียโน่ที่ยิงไปหนึ่งลูก
The result inevitable. What are your thoughts on today's game then, Jim?
เมส ซี่อีก หนึ่งลูก แล้วก็ใครวะเอ็มบัปเป้เหรอ
Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told in predictable fashion.
เอ็มบัปเป้ซิ ตี้เออเป๊ปกวาร์ดิ โอล่ายิงไปนะครับผม เป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ไงหนึ่งลูกนะฮะโอเค ไฮไลท์ดีกว่า
That's it from us. Thanks very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
ดูไฮไลท์ ลูกนี้ เอ็มบัปเป้ assist เลี้ยงไปเลยคนเดียวเป๊ปกวาร์ดิโอล่าแล้วก็ยิงโอ้โหยิงสวย ยิงสวย แล้วก็มีลูกของคริสเตียโน่นะฮะลูกนี้ เลี้ยงมาได้ยิงเฉย <laughs> เลี้ยงหาช่องมาค่อนข้างดีนะฮะหาช่องมาค่อนข้างดีสำหรับโรนัลโดนะฮะโชว์สเต็ปไปหนึ่งที แล้วก็ลูกของเมสซี่สวยๆลูกนี้นะเท้าขวานะปั่นสวยเหมือนกันนะนะโค้งๆเรียบร้อยเสียบเสาไปเลยนะครับผมเลีโอเนลเมสซี่นะก็โอเคประมาณนี้เคลียร์เว้นแจกตำนานเรียบร้อยไปเปิดกันต่อนะฮะเปิดตำนานกันต่อ มา ต่อสัญญานักเตะไปเนี่ย เออยังไม่ต้องหรอก ยังไม่ต้องต่อป่ะมา รับตำนานไปเปิดกันเลยนะครับผม ไม่ต้องเก็บนะฮะ ไปเปิดกันเลย ตำนานส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวซ้ำนะครับผมผมว่ามันมีกันหมดแล้วไงตำนานใหม่ก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะทีละสองคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะอยู่ไหนวะตำนาน โอเค ตำนานตำนานนี่ไง นะฮะอยากได้บาติสตูต้า <laughs> อยากได้บาติสตูต้า ยังไม่มีอ่ะ นะฮะในนี้ยังไม่มีก็เยอะนะ เบคเคนบาวเออร์เหมือนจะมีแล้ว มีแล้ว คนที่ยังไม่มีในนี้เหรอ ปีโรมียังวะ คาซิยาสเริ่มผ่านน่าจะมีแล้วนะ น่าจะมีเกือบหมดเลยนะ เอาจริงๆนะต้องการบาติสตูต้า นะ บาติสตูต้า มา บาติสตูต้าตำนานฟรี ได้ใครกันบ้างเอ่ยโกเหรอคาซิยาสอีกแล้ว โอ้โห ชีวิตนี้ผูกติดแต่กับโกนะครับผม เออคาซิยะอีกแล้ว เป็นตัวที่หนึ่งร้อยแปดแล้วนะ นะฮะ ได้มาบ่อยเกินคาซิยะเนี่ย ตำนาน นะฮะ ณ ตอนนี้มีล้นทีมนะครับผม นักเตะก็เต็ม ห้าร้อย คนพอดีพอดี นะฮะ การ์ด ตำนาน ตำนาน คาซิยาส โคตรเยอะ สี่ โอ้โห สี่เวอร์ชันดูดิ ดวงมันถูกกับโกมาก พีเตอร์เช็คสาม นะ โอลิเวอร์คานสอง คาซิยาสสี่ นะฮะ โอ้โห มาเยอะไป ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> นะฮะ คนอื่นก็ตัวซ้ำก็มาเยอะเหมือนกันนะ คนอื่นเนี่ย แต่ลบก็เสียดายเอาจริง จะลบทิ้งก็เสียดายนะสายเก็บตำนาน นะฮะ โอ้ย มาราโดน่ามีสาม ซิโก้ นะ ลุยฟิโก้ มีสาม ซิโก้นี้ สาม โห จะเยอะไปไหน จะเยอะไปไหน มึงเทรดได้เลยอ่ะ คือเทรดได้เลย แต่ก่อนผมเทรดตำนานทิ้งเยอะมาก นะฮะ ไม่ได้ใช้เทรดทิ้งนี่ สลัดก็สาม โอ้โห อย่างเยอะเลย ตอนนี้สอง โอเว่นหนึ่ง นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม อีเวนต์แจกตำนานก็ได้คาสยาสนะฮะ โอ้โห ผิดคาดเดี๋ยว มาบ่อยไปคาสยาสอะนะฮะ น่าจะเป็นแบบคนอื่นอะที่ยังไม่มีอะไรเงี้ย มันจะเจ็บมากเลยนะ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับเคลียร์เว้นแจกตำนานนะฮะ ได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.